มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนลือสะพัดแกนนำก้าวไกลบินหาทักษิณ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวดังรายงานว่า ข่าวจากพรรคก้าวไกลแจ้งว่าแกนนำคนสำคัญของพรรคและเป็นผู้นำทางความคิด และเคยมีบทบาทช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกล เตรียมเดินทางบินไปเขตบริหารพิเศษฮ่องกงประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้การเข้าพบหารือครั้งนี้แกนนำคนดังกล่าว เตรียมเสนอนายทักษิณว่าจะปิดสวิตช์การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในช่วง สี่ ปีข้างหน้า โดยจะร่วมเป็นรัฐบาลภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยซึ่งคาดว่าวิธีนี้จะทำให้สมาชิกวุฒิสภายอมรับ และลงคะแนนเสียงให้ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าแกนนำและสสพรรคเพื่อไทยได้เดินทางไปเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เพื่อที่จะเข้าพบนายทักษิณเป็นจำนวนมากอีกเช่นกันค่ะ ลือสะพัดแกนนำก้าวไกลบินหาทักษิณ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ